นะคะเราก็จะได้เห็นภาพผ่านทางโลกออนไลน์นี่แหละสำหรับประชาชนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศก็จะมีการเอาดอกไม้มีที่เตรียมไปเองเนี่ยนะคะไปวางไว้ที่ริมกำแพงพระบรมมหาราชวังเพื่อกราบสักการะทีนี้ทางกรุงเทพมหานครเขาก็เอาดอกไม้เหล่านี้ที่วางไว้แล้วเนี่ยไปไว้ที่วังสราญรมย์เพื่อเป็นการประดับตกแต่งเพื่อที่จะให้ดอกไม้ของประชาชนเนี่ยไม่สูญเปล่าแล้วก็ไม่ถูกทิ้งทีนี้ดอกไม้แน่นอนเป็นดอกไม้สดก็ต้องมีวันเหี่ยวแห้งมีการต่อยอดไปอีกขั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมโดยมีการนำดอกไม้เหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นจากจิตอาสาเนี่ยเอาไปทำเป็นบุหงารำไปเพื่อให้มีประโยชน์ต่อยอดไปได้อีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แฟนเพจ Facebook สราญรมย์ดอกไม้ของพ่อก็ได้ผุดไอเดียนำดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวบริเวณสวนสราญรมย์เอามาต่อยอดนะคะเพื่อที่จะใช้ดอกไม้ตากแห้งเหล่านี้ไปคัดแยกประเภทแล้วก็นำบรรจุใส่ถุงทำเป็นบุหงารำไปตั้งชื่อว่าบุหงาสราญรมย์ดอกไม้ของพระราชาแล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ได้สอบถามไปยังอาจารย์อนุสรณ์กดามันผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมครูภาษาไทยแห่งประเทศไทยผู้ซึ่งเป็นคนบุกเบิกไอเดียในการทำบุหงานี้นะคะ โดยอาจารย์บอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากตอนไปวิ่งที่สวนสราญรมย์เห็นดอกไม้ที่ประชาชนนำไปสักการะถวายความอาลัยจำนวนมากก็เลยได้เข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ช่วยกันคัดแยกประเภทดอกไม้ค่ะ จากนั้นก็ช่วยกันคิดวิธีเพิ่มมูลค่าให้ดอกไม้ที่เน่าเสียโดยกรุงเทพมหานครบอกว่าจะเอาดอกไม้ไปทำเป็นปุ๋ยต่อส่วนทางอาจารย์เนี่ยบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเอามาทำเป็นบุหงารำไปให้ประชาชนสามารถเอาไปเก็บไว้ค่ะ ก็เลยเริ่มมีการนัดรวมตัวกับจิตอาสาเพื่อช่วยกันทำบุหงารำไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและหลังจากนี้ก็จะมีการนัดกันทุกๆวันอาทิตย์ คุณผู้ชมท่านไหนถ้าหากว่าสนใจอยากที่จะไปร่วมกับจิตอาสานะคะก็ไปได้ติดตามการนัดหมายในแฟนเพจ Facebook ที่ชื่อว่าสราญรมย์ดอกไม้ของพ่อซึ่งอาจารย์อนุสรณ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะทำแจกประชาชน หนึ่งหมื่น ชิ้นแล้วก็ทำเรื่อยๆจนกว่าดอกไม้จะหมดค่ะ